สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับช่อง KT Body Car by ช่างโก้ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นกันชนนาวาร่านะ ลูกค้า ชนหมามาแตกก็เอามาลงให้ชมก็คือลูกค้าไม่อยากเปลี่ยนก็ซ่อมได้เผื่อใครสนใจก็มาลงให้ดูว่า ผมซ่อมได้นะเชื่อมพลาสติกแต่นี้ลูกค้าก็ไม่ได้ทำสีให้ซ่อมอย่างเดียว ก็ฝากไว้เผื่อมีใคร กันชนแตกสภาพนี้นึกว่าซ่อมไม่ได้หรือยังไงก็มาติดต่อสอบถามผมมาก็เดี๋ยวซ่อมให้ ก็ฝากไว้ครับ โอเคขอบคุณครับ ก็อันนี้ก็เรียบร้อยเป่าดุ้งซ่อมเชื่อมเรียบร้อยก็ตามที่เห็นก็ใช้ได้ครับจากที่สภาพที่เห็นมารูปด้านหน้า ก็ยับนะยับ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากอีกทีหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ